หัวหน้าแก๊งอันธพาลคนนี้ก็รักงานมาก ไม่ได้ไปทะเลาะแต่ไปทำอาหารที่บ้านคนอื่น ขนมจีบต้องห่อเองกระเทียมต้องตะเอง อาหารที่เขาทำนั้นยอดเยี่ยมมาก เช้าวันที่สดใส เรียวตะยังหลับอยู่ เขาฝันว่ามีสาวสวยกำลังทำอาหารให้กิน เขาตกหลุมรักรอยยิ้มของเธอและกำลังจะจูบเธอ เมื่อลืมตาขึ้นเขาเห็นริวะอิจิหัวหน้าแก๊งอันธพาล เขาสะดุ้งตื่น โจจิโกรธมาก ฉันเพิ่งทำความสะอาดพื้นสอดลุกขึ้นทันที ริวอิจิทำอาหารเช้าเสร็จแล้ว อาหารเช้ามีข้าวไข่ต้มและซุป เรียวตะไม่กล้ากินเขาอ้างว่าต้องไปเรียนเดี๋ยวไม่ทัน ริวอิจิบอกให้โจจิเอาเงินให้เรียวตะ เอาเงินนี้ไปซื้ออาหารซัก
这个单子，买点菜回来。
จากนั้นริวอิจิและโจจิเริ่มกินข้าว ริวาอิจิตอกไข่ใส่ชามแล้วราดซอสโชยุเพื่อทานอาหารเช้า หลังเลิกเรียนเรียวตะวิ่งไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เขาเอารถเข็น
屁股、大葱、脚。
อันดับแรกคือเนื้อไก่ แล้วหัวหอม แล้วเปลือกเกี๊ยว สองคำสุดท้ายเขาอ่านไม่ออก โทรศัพท์แบตหมด เขาต้องถามคนขาย แต่คนขายก็อ่านไม่ออก ขณะนั้นฮารุนเพื่อนร่วมชั้นของเขาแวะมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาคว้ากระดาษแล้วจากไป เลิกเรียนมาตั้งนานแล้ว เธอยังไปซื้ออาหารเหรอ เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่ในรถเข็นเธอจึงหยิบออกมา เธอซ่อนแฟนไว้ในบ้านเหรอ แต่ดูดีๆนี่เป็นลายมือของผู้ชาย เรียวแต่เธอเก่งจังมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮารุนหัวเราะจนน้ำตาไหล ทันใดนั้นตำรวจก็เดินผ่าน คุณครับมาถูกเวลาพอดีผมมีเรื่องสำคัญจะมารายงานครับ เมื่อกำลังจะพูดออกมาจู่ๆเขาก็กระโดดขึ้น เหมือนลางสังหรณ์เขาหันกลับมาและเห็นโจจิมองมาที่เขาข้างหลัง เขากลัวจนจะอ้าปากกว้าง โจจิกำลังถูกป้อนไส้กรอกโดยพนักงานเสิร์ฟ ตำรวจมองแล้วคิดว่าเรียวตะคงบ้าไปแล้ว เรียวตะฉลาดมากเขาเปลี่ยนเรื่องกับตำรวจ คำนี้อ่านว่าอะไรครับ คำนี้อ่านว่า คงไม่ต้องอีกแล้ว แล้วเขาก็รีบหนีไป ระหว่างทางกลับบ้านเรียวตะสงสัยเองว่าคำนี้อ่านว่าอะไร หยุดคิดแล้วทิ้งกระดาษไปเถอะ แต่เมื่อกลับถึงบ้านโจจิจะผลักเขานอนบนโต๊ะริว่าอิจิจะแทงตะปูที่แขน เห็นมือเขาเหมือนอาหารแล้วสับ ตัวเขาสั่นแล้วกลับไปหยิบกระดาษ แต่พอหยิบขึ้นมาก็เห็นสองคำเหมือนกันตรงประตู เรียวตะดีใจเหมือนได้ทอง ที่แท้คำนั้นเป็นกระเทียม เมื่อกลับถึงบ้านเขาเห็นว่าบ้านมืดสนิท เมื่อเขาเดินเข้ามาหัวของเขาก็ชนกับอะไรบางอย่าง เมื่อเปิดไฟก็เห็นริวาอิจิชี้ปืนมาที่เขา เรียวตะล้มลงกับพื้นด้วยความกลัว กลับบ้านครั้งหน้าอย่าส่อเสียดแบบนี้นี่บ้านคุณไง นี่คืออะไร เพิ่งซื้อตู้เย็นใหม่ มีดเล่มใหม่ และหม้อเพิ่มสองสามอัน ดูเหมือนว่าสองคนนี้คิดจะอยู่ที่บ้านเขาจริงๆ ริวอิจิมองดูถุงอาหารที่เขาเพิ่งซื้อมาและหยิบไก่ออกมา มือซ้ายกดมีดมือขวาสับเนื้อ ส่วนโจจิไปหุงข้าว ขณะนี้โทรศัพท์ของโจจิดังขึ้นเขาต้องออกไปแล้ว แล้วเรียวตะกอไปหุงข้าวแทนเขา เมื่อดูพี่ใหญ่สับกระเทียมเรียวตะกลัวมาก วิธีสับกระเทียมให้ถูกวิธีคือทุบให้ละเอียดก่อนค่อยสับ ดังนั้นขณะทำอาหารกระเทียมจะทำลายโปรตีนทั้งหมดที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ เขาประหลาดใจที่ได้ยินเช่นนั้น และว่าริวอิจิก็ผสมหอมใหญ่กับเนื้อกระเทียมเป็นไส้ ดูวิธีที่เขาปั้นขนมนี่สิใครจะคิดว่าเขาเป็นนักเลง เรียวตะกอยินดีช่วย แต่เขาห่อไม่สวย เรียวตะกลัวโดนดุก็เลยเปลี่ยนเรื่อง คนของคุณก็ใจดียังช่วยผมด้วย แกคิดอะไรเนี่ยคนของแกดีกว่า เขาชะงักไม่รู้จะตอบยังไง เกี๊ยวจานหนึ่งได้ห่อเรียบร้อย อันที่เรียวตะห่อดูไม่น่ากินแม้แต่สักนิด
赶紧说，那。
啥？我今天。
เพื่อแก้ไอเขาบอกว่าเพราะผมรอผลสัมภาษณ์ไม่งั้นผมจะทำได้สวยกว่าแล้วถ้าครั้งนี้ไปผ่านอีกผมตายแน่ขณะนี้เสียงกริ่งประตูดังขึ้นคนส่งของมาแล้วเขาหายใจเข้าลึกๆความสำเร็จหรือไม่คือช่วงเวลานี้จากนั้นเขาหลับตาเปิดกล่องเมื่อเห็นผลเขาเหมือนจะตกนรกทั้งเป็นเมื่อเห็นอย่างนั้นริวะอิจิก็ตัดสินใจไม่ถามและยังไปทำอาหารเขาใส่เกี๊ยวลงในกระทะใส่น้ำแล้วปิดฝาจากนั้นเขาผัดกระเทียมให้หอมแล้วใส่ไข่ลงไปใส่ข้าวหอมหัวใหญ่คลุกเคล้าให้เข้ากันข้าวผัดเสร็จแล้วขณะนั้นเกี๊ยวก็สุกดูเกี๊ยวจานนี้สิน่ากินมากข้าวผัดก็อร่อยดีหลังจากจัดอาหารเสร็จริวอิจิก็บอกให้เรียวตะกินข้าวเขาส่ายหัวและพูดว่าไม่กินริวอิจิเริ่มกินทันทีอย่างแรกเขาหยิบเกี๊ยวชิ้นหนึ่งมาจุ่มในชามน้ำจิ้มแล้วตักเข้าปากอร่อยมากแล้วเขาก็ตักข้าวผัดกินไปเลยสองช้อนใหญ่เรียวตะมองตามและน้ำลายไหลจากนั้นเขาจิบเบียร์สักนิดแล้วกินเกี๊ยวอีกชิ้นเรียวตะเดินไปที่โต๊ะอาหารผมขอกินด้วยอยากกินก็กินเร็วดิจากนั้นเขาก็หยิบเกี๊ยวขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วเติมน้ำจิ้มแล้วตักเข้าปากกินอีกคำเกี๊ยวหอมมากยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยคุณทำยังไงถึงอร่อยแบบนั้นผมใส่ซีอิ๊วในไส้เพื่อได้กลิ่นหอมไส้ต้องผสมให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยแล้วเติมน้ำซุปกระดูกเล็กน้อยกินต่อเถอะเขาเอาอีกชิ้นเข้าปากด้วยความรู้สึกพึงพอใจอย่างยิ่งกินซุปทำไมมันอร่อยจังหยิบข้าวผัดอีกจานแล้วกินไปชมไปเป็นเรื่องปกติค่ะเวลาคั่วข้าวก็ใส่ซีอิ๊วลงไปข้าวผัดก็อร่อยนะเคล็ดลับของจานนี้คือใช้ไขมันหมูใช้ไขมันหมูกับกระเทียมและซีอิ๊วจะทำให้คนหลงรักงั้นคุณใช้ข้าวเมื่อวานเหรอแกคิดผิดแล้วข้าวยิ่งร้อนก็ยิ่งอร่อย
这是隔夜饭吧？这你就错了，炒饭。
เรียวตะคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่ปกติเขาจะใช้ข้าวเก่าแกไม่ต้องฟังตามคนอื่นตัวแกกองต้องลองก่อนแกก็ลองสิแกก็จะได้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมเมื่อฟังแล้วเรียวตะกอคิดถึงเรื่องสัมภาษณ์ที่ไม่ผ่านครั้งนี้วันนี้เขาได้กินข้าวอร่อยและได้เรียนรู้บทเรียนใหม่แล้วทั้งสองก็กินอาหารบนโต๊ะกันหมดตอนที่สองของซีรีส์จบลงแล้วถ้าชอบก็ช่วยสนับสนุนพวกเราในหนังเรื่องต่อไปด้วยนะฉันต้องไปกินข้าวแล้วฉันหิวเจอกันใหม่คลิปหน้าฉันต้องไปแล้ว